ข้าวปุ้นน้ำยาป่าจ้ามื้อนี้ บื้ยคักอีหลี กินกับหนังไก่ทอดกับพริกทอดจ้า พริกทอดสูตรอีแม่มุกดาจ้ะ มันอาจจะบ่เรียบร้อยปานใดเด้อในการกินตีนไก่มื้อนี้เพื่อนๆจ๋าอย่าถืออย่าซ่ากันเด้อ ดูดจวดๆแล้วเนาะจ้าคนอีสานบ้านเฮาบ่ถือบ่ซ่ากันดอก กินใส่มือมาแต่พ่อแต่แม่พุ่นดอกจ้ามา แซ่บสะออน Channel ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายและ all my fan again จ้า มื้อนี้มุกดาเฮ็ดขนมจีนน้ำยาป่ามาสู่กินจ้าใส่ตีนไก่จ้ามี ทอดหนังไก่ มีพริกทอดนำจ้าไว้กินแอมผักกับของเฮาก็มีผักชีจ้าแตงแล้วก็แครอทแล้วก็ กะหล่ำซอยจ้า มั่วซั่วกันไปหมดละจ้าสำหรับอีแม่มุกดามื้อนี้ ตีนไก่ต้มเปื่อยๆจ้ากินกับหนังไก่ทอดจ้าเพื่อนๆจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เอ้า เว้าไปหลายกะสิ ยาวเหยียดเนาะจ้ายาวเหยียดยาวเหยียดยาวเหยียด เพื่อนๆจ้าขอฝากร้านแน่จ้าร้านน้องสิงโตปลาเผาหาดดอกจิกเขื่อนลำปาวผู้ใดผ่านไปจังหวัดกาฬสินธุ์อย่าลืมแวะไปเที่ยวหาดดอกจิกเขื่อนลำปาวด้วยจ้า ร้านน้องสิงโต ร้านน้องสิงโตปลาเผาบริการอาหารและเครื่องดื่ม เบอร์โทรติดต่อสอบถาม 0869953283 0869953283 10% off แซ่บสะออนแฟนคลับค่ะ ถ้าไปแล้วต้องบอกเพิ่นนะจ้าว่าเป็นแซ่บสะออนแฟนคลับเพิ่นสิได้รู้เพิ่นสิได้ลดให้จ้า จ้าเพื่อนๆจ้า ยาวเลยจ้า หิวแล้วจ้าอีแม่หิวแล้วมื้อนี้ ขนมจีน ข้าวปุ้นน้ำยาป่าจ้ามื้อนี้บื้ยคักอีหลี กินกับหนังไก่ทอดกับพริกทอดจ้าพริกทอดสูตรอีแม่มุกดาจ้ะ มื้อนี้อีแม่ ตั้งถาดได้มาตรฐานให้น้ำมันไหลมาทางนี้จ้ะ <laughs> ทุกเทื่อตั้งถาดเอียงไหมจ้ะ มันไหลไปทางหน้ามาจ้ะ ตีนไก่ต้มไปเปื่อยเลยจ้ะ มันอาจจะบ่เรียบร้อยปานใดเด้อในการกินตีนไก่มื้อนี้เพื่อนๆจ๋าอย่าถืออย่าซ่ากันเด้อ ดูดจวดๆแล้วเนาะจ้าคนอีสานบ้านเฮาบ่ถือบ่ซ่ากันดอก กินใส่มือมาแต่พ่อแต่แม่พุ่นดอกจ้ามา แซ่บจ้ะ เพื่อนจ๋า พริกทอดเองจ้ะ ว้าว เข้ากันดีคักจ้ะ ตีนไก่ต้มเปื่อยดีขนาดเลยจ้ะ กับหนังไก่ทอดเข้ากันดีคักจ้ะ ผักชีลาวเพื่อนๆจ้ะ พริกทอดสูตรอีแม่มุกดา มันย่อยใช้ข้างมันอ่อน มันเผ็ดแม่จ้ะ แล้วมันแสบ ต้องรีบเซ็ตออก <laughs> น้ำยาขนมจีน เผ็ดเป็นตะนายโรยพริกป่นอีกกินกับพริกทอดอีกโอ้ เสียงไอ้เจม มื้อนี้มุกดาถ่ายคลิปเร็ว ไอ้เจมเรายังบ่ทันได้ไปทำงานไหมจ๊ะ <laughs> เรามาหยุมข้าวปุ้นซอย <laughs> ดูดนิ้วดูดไม้ดูดมือเลยจ้ะ เพื่อนๆจ้ะ อัน บ่มีลูกชิ้นปลา เลยบ่ได้ใส่ลูกชิ้นปลา มันหนาวมาจากข้างนอก คร้านออกจากบ้านไหมจ๊ะ บ่ได้เช็คสต็อกว่าขาดอีหยัง กินแนวบ่มีกระดูก <laughs> โอ้ยกินแนวบ่มีเนื้อ แต่ว่าก็ได้ความมันจ้ะ ดูตีนไก่ได้ความมันเนาะ ขนมจีนนั่นน่ะ เที่ยวนี้มุกดาซื้อมาผิดแม่จ้ะ ซื้อมาเบอร์หน่อยพอ น้ำขนมจีนมันอัน ถือผักซี่ไหมจ๊ะ โอ้ยจักสิไว้ใส่ เอาไว้นี่นี่ล่ะ น่าใช่น่ะ เหลือตีนหนึ่งอยู่ตัวนี้ แซ่บ จ้าเพื่อนๆจ๋าขอบคุณที่ติดตามรับชมพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้อีแม่มุกดาไปแล้วจ้าเกลี้ยงถาดแล้วจ้าสวัสดีจ้า